จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ผมมากลับมาคว้าแชมป์ตอนปี สองพันสิบสี่ อ่ะก็เป็นยุคผลัดใบทั้งหมดเลยนะเป็นยุคที่ต่อเนื่องมาจากเอเชียนเอเชียนเกมที่ที่อินชอนซึ่งนักเตะชุดนั้นก็ ผมเคยเล่นตอนปี สองพันสิบสอง ฟุตบอลอาเซียนคัพแต่ว่าหลายๆคนก็เพิ่งจะมาในยุค สองพันสิบสี่ นั่นแหละ ซึ่ง คำว่าผลัดใบผลัดใบเนี่ยก็ จริงๆแล้วทุกคน โดนเลือกเข้ามาในทีมชาติอ่ะทุกคนมีฝีมือแล้ว มีฝีมือระดับหนึ่งแล้วแต่ ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองความมีวินัยที่จะเตรียมตัวในในก่อนเข้าสู่การแข่งขันรวมไปถึงในทัวร์นาเมนต์การแข่งขันเนี่ยดูแลตัวเองดีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ลงไปในสนามมีมีการเตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจมากน้อยแค่ไหนผมเชื่อว่าถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับทักษะของนักเตะเองเนี่ยของทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็แล้วแต่เนี่ยไม่ไม่ไม่แพ้ ก่อนหน้าที่จะเข้าทัวร์นาเมนต์น่ะก็มีเวลาซ้อมกันอยู่รวมไปถึงการปรับความเข้าใจในช่วงของทัวร์นาเมนต์ด้วยในช่วงของโอเควันแข่งแมตช์แรกพักแล้วก็ไปเล่นแมตช์ต่อๆไปเนี่ยการทำความเข้าใจในซึ่งกันและกันมันก็จะมีมากขึ้นนะครับผมผมเชื่อว่าก็จะดีกว่าเดิมครับ อยากบอกอะไรกับน้องๆใช่ไหมครับคือ คือก่อนอื่นเลยก็คงจะต้องคือผมเชื่อว่าเขารู้หน้าที่ตัวเองอยู่แล้วว่าหน้าที่ตัวเองคือเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยต้องดูแลร่างกายทั้งในและนอกสนามยังไงการเตรียมร่างกายความมีระเบียบวินัยของตัวเองเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ คือการเล่นทีมชาติมัน มันต้องมีความกระหาย จริงๆแล้ว มันต้องเทียบกับสโมสรหรือเท่ามากกว่าสโมสรด้วยซ้ำเพราะว่าเพราะว่ามันคือมันคือ ทีมชาติทุกคนควรภูมิใจที่ได้เล่นให้กับทีมชาตินะครับผมแล้วก็ทำให้เต็มที่นะครับผมเชื่อว่าการเตรียมตัวที่ดีการเตรียมสภาพร่างกายแล้วก็ ทั้งร่างกายและจิตใจที่ดีเนี่ยมันมันก็จะทำให้เขาโชว์ฟอร์มมาในสนามได้ดีครับผมผมเชื่อว่า แฟนบอลชาวไทยทุกคนก็ยังพร้อมที่จะสนับสนุน ทีมชาติไทยอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็คือไม่ว่าจะอยู่ใน ช่วงไหนก็แล้วแต่มีช่วงมีความสุขบ้างมีช่วงเศร้าบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมเคยบอกเสมอว่า นักฟุตบอลทีมชาติไทยทุกคนเนี่ยก็ต้องการกำลังใจจากแฟนบอลทุกๆคนอยู่แล้วกำลังใจจากแฟนบอลก็สำคัญมากๆสำหรับสำหรับนักกีฬานะครับผมก็อยากที่จะให้เข้ามาเชียร์ที่สนามกันเยอะๆนะครับผมเพราะว่า ผมเชื่อว่า นักฟุตบอลที่ลงไปอ่ะก็จะเต็มที่แน่นอนแล้วก็อยากจะมอบความสุขเอาแชมป์เนี้ยมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทุกคนแน่นอนครับผม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ